สวัสดีครับพี่น้องชาวกระป๋อ Variety ครับคลิปชี้เป้ารถเก่าก็มากันเช่นเคยแล้วนะครับนะห่างหายไป2วันครับนะไม่ค่อยสบายครับนะไม่มีเสียงเลยนะ <laughs> ก็วันนี้พอจะ ใช้งานได้นะครับนะก็มาชี้เป้ากันต่อครับสำหรับใครที่กำลังมองหารถตู้เก่าอยากจะได้เอาไปใช้งานครับก็วันนี้เรามี Toyota Hiace หัวจรวดครับนะมาชี้เป้ากันครับ ก็คันนี้สภาพค่อนข้างจะ ดูดีเลยนะครับนะใหม่อยู่พอสมควรครับ ก็ รายละเอียดคันนี้ เครื่องยนต์เป็นตัว 1RZ นะครับเบนซินครับนะภาษีนี่ปี 66 ครับคันนี้ สีเดิมบางครับ ราคาคันนี้ผู้ขายตั้งไว้ที่ 159,000 บาทนะครับ รถอยู่โคราชครับคันนี้เจ้าของบอกว่าเครื่องดีครับนะเงียบน้ำไม่ดันควันไม่ไหลครับ แอร์เย็นทั้งหน้าหลังครับแล้วก็ คันนี้ลงเป็นล้อ BBS มาแล้วครับ เป็นขอบ 17 นะครับยางใหม่ครับนี่ แล้วก็ถ่ายของเหลว ใหม่หมดเรียบร้อยครับนะมีโช้ค มิยาโบโต้นะครับนะ4ต้นมาด้วยนะครับคันนี้ติดมา ระบบไฟนี่ติดครบครับ เบาะมีครบนะครับนะแต่ในรูปนี้เจ้าของบอกว่าถอดออกนะครับนะเอาไว้บรรทุกของนะครับ ก็จริงๆแล้วมีเบาะให้ครบนะใครที่อยากจะได้นะครับ ส่วนคันนี้เจ้าของบอกว่าที่อยากจะขายเพราะว่าอยาก จะได้เป็น Isuzu Buddy นะครับนะก็ อย่างที่ผมบอกครับนะที่เคยลงไปนะครับนะบางครั้งรถตู้เก่านี่บางรุ่นนี่คนตามหากันอยู่นะครับนะยิ่งสภาพดีๆนี่ราคานี่ไม่ใช่ปัญหาเลยครับ เพราะว่ารถเก่านี่บางรุ่นนี่ถ้ายังได้รับความนิยมอยู่นี่เก็บ ไป นาน วันยิ่งดูแลรักษาดีๆด้วยนี่นะก็ราคาแทบจะ ไม่ตกเลยนะเพราะว่ามันเป็นรถเก่าอยู่แล้วครับนะต้องขึ้นอยู่กับการดูแลรักษาด้วยนะสภาพถ้าเป็นรถที่เขาตามหากันอยู่นี่รุ่นเก่าก็จริงครับแต่ราคานี่ บางครั้งนี่ดีกว่ารถใหม่ด้วยซ้ำนะครับ ก็ลองดูแล้วกันครับช่องทางการติดต่อคันนี้ผมทิ้งลิ้งก์ Facebook เจ้าของรถไว้ให้ด้านล่างคลิปเช่นเคยครับ ติดต่อเจ้าของรถได้โดยตรงครับนะมีเบอร์โทรให้ในนั้นเรียบร้อยครับถ้าลิงก์ไหนเข้าไม่ได้คลิปไหนเข้าไม่ได้ก็แสดงว่าเจ้าของนั้นขายไปแล้วนะครับผมจะไม่ได้ลง เบอร์ไว้ในคลิปนะครับนะเผื่อเจ้าของขายได้แล้วจะได้ไม่ต้องมาตามลบครับเพราะว่าไม่งั้นก็จะโทรกันไปตลอดครับนะถึงแม้ว่ารถจะขายไปแล้วนะครับอันนี้ก็ทำความเข้าใจกันด้วยครับสำหรับสมาชิกใหม่ๆนะครับนะ โอเคคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้ฝากกดติดตามไว้ด้วยครับมีรถใหม่ๆท่านจะได้ไม่พลาดครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ